มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ แม้ว่าช่วงที่ผ่านมา นี่เป็นเรื่องที่ผมพูดเรื่องแรกๆนะครับในการทำ The Topic นั่นก็คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับ <coughs> ที่ ครั้งหนึ่งผมพูดผิดผมพูดเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วก็มีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์ในช่องแล้วบอกว่า ไปเปลี่ยนชื่อให้กับเขา ก็ต้องขออภัยนะครับรถไฟความเร็วสูง จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยประเทศเราพอ เรื่องของการ พัฒนานะครับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการ คืออะไรจริงๆมันควรที่จะเดินหน้าได้เร็วกว่านี้นะครับ มันควรที่จะเดินได้เร็วกว่านี้นะแล้วก็มันไม่ควรที่จะขาดตอนผมมองย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีช่วงที่ ตอนนี้ผมก็43 44ใช่ไหมครับมองย้อนกลับไป20 ปีที่แล้วแล้วกันประมาณนี้นะฮะผมว่า ถ้าเราไม่ติดหล่มการเมืองเนี่ย บ้านเรามันพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้มากด้วยศักยภาพ นะครับด้วยศักยภาพด้วยงบประมาณผมว่าโอ้ แต่เอาล่ะนะครับมันก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ สิ่งที่ The Topic มาพูดในรายการนี้นะครับ เรื่องของงบประมาณรายจ่ายนะครับ ที่ผ่านมติครม.มาแล้วนะครับ งบประมาณรายจ่ายปี69นะครับ ปี69สิ่งที่ สำคัญมากๆในมุมมองของผมนั่นก็คือ เรื่องของกระทรวงคมนาคม นะครับกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณมา 2.61 แสนล้านบาทนะครับ ในนี้บอกว่าที่ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับเขาสรุปเป็น ภาพไว้นะฮะที่ทำให้เข้าใจได้ง่ายไปดูในเว็บไซต์เอา Facebook นะครับ Facebook ฐานเศรษฐกิจได้นะครับได้รับการจัดสรร 2.61 แสนล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 68 เนี่ย 16,000 ล้าน 16,000 ล้านที่เป็น 6.83% ที่เพิ่มขึ้นนะ ก็จะเป็นรายจ่ายประจำก็เงินเดือนข้าราชการอะไรก็ว่าไปที่เป็นรายจ่ายประจำนะ 36,600 ล้าน นะครับเป็นรายจ่ายในการลงทุนเนี่ย 230,626.33 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 7.84% ทีเนี้ย สิ่งที่สนใจมาดู22โครงการวงเงินรวม 9.1 แสนล้านนะครับ 9.1 แสนล้าน งบประมาณในการลงทุนเนี่ยทั้งหมดมัน 230,000 นะครับ 230,000 ล้านบาทนะครับ 230,000 ล้าน9ทีเนี้ยมาดูงบประมาณการลงทุน 9.1 แสนล้าน นี่มันแสนล้านนะเมื่อกี้มัน200,000 ล้านนะนี่มัน900,000 ล้านนะครับเมื่อกี้มันอันนี้ 9.1 แสนล้าน900,000 ล้าน 230,000นะครับ 230,000 ล้านนะครับมาดูอันเนี้ยมาดู22โครงการที่เขาจะทำ นะครับตัวที่ผมจะพูดถึงใน EP นี้ก็คือ โปรเจกต์รถไฟความเร็วสูงระยะที่2นะครับ ช่วงกรุงเทพ ช่วง ระยะที่2นี่ไม่ใช่ระยะที่2นี่เป็นช่วง นครราชสีมาหนองคายนะครับวงเงิน 3.4 แสนล้านนะครับ 3.4 แสนนะครับ2แสนล้านอันนี้แค่แสนล้านนะโอเคมันอยู่ในกรอบอยู่นี่อยู่แล้วนะฮะรถไฟความเร็วสูงระยะที่2โคราชหนองคายวงเงิน 3.4 แสนล้านถามว่าทำไมผมถึงสนใจเรื่องนี้สนใจมากๆสนใจจริงๆแล้วก็ โดยความรู้สึกผม โปรเจกต์นี้มันควรที่จะทำนะครับ ควรที่จะทำ ผมว่ามันจะพลิกโฉมหน้า ประเทศไทยได้นะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะว่าจุดยุทธศาสตร์จุดนี้จุดยุทธศาสตร์จุดนี้มันสำคัญตรงที่ มันจะลิงก์ ไปกับรถไฟความเร็วสูงของสปป.ลาวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยรถไฟความเร็วสูงของสปป.ลาวทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเปิดใช้แล้วแล้วก็เชื่อมไปที่คุนหมิงนะครับจีนตอนใต้นะครับ นะฮะก็มันส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยวการลงทุน นะครับการค้าขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค พืชพันธุ์นะครับแต่ก่อนเราเคย มีคนเคยพูดตลก ไม่ใช่พูดตลกนะครับมันใช้ ขนถ่ายสินค้า นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้นะครับมันได้หมดเลย นะครับมันได้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้จีนเขาทำมารอแล้วนะครับมารอที่นครหลวงเวียงจันทร์แล้วเหลือของเรานะครับเฟสแรกเนี่ยเฟสแรกเราทำไปแล้วนะครับกรุงเทพโคราชผมเคยพูดว่าสถานีมีกี่ที่กี่ที่กี่ที่นะครับแล้วก็มันมีสัญญาที่มีปัญหาอยู่สัญญาหนึ่งนะครับก็เคยพูดไปแล้วก็คงไม่ย้อนนะฮะเป็นสัญญาของ China Railway แล้วก็อิตาเลียนไทยนะครับ ที่มีประเด็นปัญหากับสตง.นะครับ แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่หนึ่งสัญญานะครับ เป็นเพียงแค่หนึ่งสัญญาในอีกหลายสัญญาตอนนี้คืบหน้านะครับน่าจะ 40% แล้วผมว่าเกือบจะ 50% ถ้าสมมุติเรา เดินทางจากโคราชเนี่ยนะไปจากต่างจังหวัดเนี่ยนะภาคอีสานเนี่ย เราก็จะผ่านตรงก่อนจะถึงเรือนจำคลองไผ่ใช่ไหมครับถ้าเราขึ้น M6 นะถ้าเราขึ้น M6 ไปเนี่ยเราก็จะวิ่งผ่านเส้นที่เขากำลังทำเส้นทางรถไฟ ความเร็วสูงอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นระยะที่1นะครับ กรุงเทพโคราชก็ออกจาก สถานีรถไฟเขาเรียกอะไรนะ ที่กรุงเทพน่ะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับที่เขาเปลี่ยนชื่อ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นะฮะ ที่เราตามข่าวผมก็ตามข่าวนะครับช่วงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อต้นปีนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น4 กุมภาพันธ์นะครับ ที่ได้นำเรื่องเข้าครม.แล้วก็อนุมัตินะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วได้กรอบวงเงินงบประมาณมาแล้ว 3.4 แสนล้านเป็นระยะที่2กรุงเทพหนองคายนะครับ ไส้ในเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าสถานีอยู่ตรงจุดไหนที่ผมเคยพูดตอนนั้นมันจะรู้สึกจะอยู่ว่า โคราชนะครับจุดแรกแล้วก็ไป มันโคราชมันจะมี2ที่นะครับแล้วก็ไป ขอนแก่นอีก2ที่นะครับ ขอนแก่นอีก2ที่ หลังจากนั้นก็จะไปอุดร แล้วก็ไปสิ้นสุดที่หนองคายนะครับเชื่อมต่อกับนครหลวงเวียงจันทร์ นะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดที่ผมเคยพูดย้อนหลังนะครับว่าแต่ละสถานีอยู่ตรงไหนนะครับวันนี้จะมาพูดถึง เฟส2ที่อนุมัติมาแล้วแล้วผมคิดว่าตามกรอบเดิมเนี่ยคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะที่เป็นเจ้ากระทรวงคมนาคมอยู่ตอนนี้นะครับบอกว่า น่าจะได้กรอบนะครับ TOR นะครับในการที่จะเปิด เขาเรียกว่าเปิด ประกวดราคาใช่ไหมครับหาผู้รับเหมาใช่ไหม ก็น่าจะอยู่ภายในเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี่แหละแล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับติดตามกันเรื่อยๆคือจะบอกว่าตั้งแต่ยุคของคุณชัชชาตินะครับสมัยที่อยู่กับพรรคไทยรักไทยตอนนั้นที่เริ่มโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วก็ถูก ผมไม่แน่ใจนะว่าสตง.ปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญอะไรก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดก็ต้องขออภัยพี่ๆพิมพ์มาบอกกันได้ที่บอกว่ามาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางดินลูกหินเนี่ยนะครับให้เสร็จก่อนเนี่ย นะครับมาทำทาง หิน ถ้าภาษาบ้านผมก็ว่าทางดินแดงนะครับหินกรวด มาทำทางดินแดงให้เป็นทางลาดยางให้หมดประเทศก่อน ซึ่งผมว่ามันเป็นตรรกะที่ ขอโทษนะครับห่วยบรม นะครับเป็นตรรกะที่ห่วยบรม เป็นตรรกะที่ใช้ไม่ได้นะครับของคนที่มีอำนาจ เพียงไม่กี่คนมาจุดโปรเจกต์นี้ตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้พรรคไทยรักไทยทำโดยในนั้นนะรู้สึกว่าจะเป็นสมัยนายกยิ่งลักษณ์คุณไม่อยากให้คุณชัชชาติทำ คุณก็ไม่จำเป็นต้องล้มโครงการนะครับคุณอยากจะล้มฝ่ายการเมืองมันเรื่องของคุณนะครับแต่คุณไม่จำเป็นต้องล้มโครงการปล่อยให้มันเดินหน้าไป นะครับ เหมือนที่บอกว่างบประมาณในประเทศเราเนี่ย มันทำได้ทำไมมันจะทำไม่ได้ด้วยศักยภาพของคนในบ้านเราและที่สำคัญที่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า รอบนี้นะครับเฟส2เนี่ยไทย ทำเอง 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการสำรวจเส้นทาง นะครับ แล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแน่นอนว่า ตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีนะครับจากจีนนะครับซึ่งมันจะต้องไปสอดคล้องสอดรับกับรถไฟความเร็วสูงของจีนที่มาอยู่ที่สปป.ลาวเป็นเทคโนโลยีซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาที่มันจะไปแมทช์กัน นะครับมันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหา วิศวกรบ้านเรานะครับ ความเก่งไม่เป็นสองรองใครนะครับ ไม่เป็นสองรองใครแต่ที่น่าเสียดายย้อนไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆมันก็เริ่มไปแล้วนะครับมันก็เริ่มไปแล้วเฟสหนึ่งทีนี้เฟส2เนี่ย มันก็เริ่ม มันก็อนุมัติเรียบร้อยงานมันเดินหน้านะครับต่อไปก็เป็นการสำรวจนะครับเป็นการเวนคืนนะครับอาจจะต้องตรงนี้มันใช้เวลาตรงนี้แหละมันใช้เวลาตรงการเวนคืน นะครับเวนคืนที่ดินที่จะมาใช้ทำเส้นทาง รถไฟความเร็วสูงซึ่งมันต้องใช้เวลาในการเจรจานะครับในการชดเชย นะครับ ตอนเฟสแรกเนี่ยถ้าทุกท่านไปดูนะครับก็จะเห็นว่าหลายที่มีปัญหาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทางเชื่อมอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับโปรเจกต์คาบเกี่ยวนะครับหลายๆที่ที่มีปัญหาเรื่องการเวนคืนพอมีปัญหาเรื่องการเวนคืนรัฐก็ส่งมอบที่ดินให้กับ ภาคเอกชนผู้ที่ได้รับสัญญาไปล่าช้าเขาก็มีการขยายสัญญาออกไปนี่มันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องใช้เวลานะครับในการที่จะไปเจรจาตกลงนะครับชดเชยนะครับแล้วก็ดูแลก็ว่ากันไปนะครับ กรุงเทพหนองคายนะครับในความคิดของผมนะครับ รถไฟความเร็วสูงมันสร้างความแล้วปัจจุบันนี้เรามีรถไฟ ที่วิ่งผมไม่รู้เรียกประเภทอะไรนะ รถไฟดีเซลไหมรถไฟรางอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างบ้านผมเรียกจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมันก็มีแต่มันอยู่ในจังหวัด นะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ชีวิตนี้ผมเคยขึ้นรถไฟแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วผมเป็นภาพจำติดตามากๆนะครับน่าจะขึ้นประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับขึ้นจากหัวลำโพงไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนั้นยังเรียนไม่จบนะครับยังเรียนไม่จบ คงไม่ต้องให้พูดนะครับถึง ลักษณะของรถไฟ นะครับอะไรก็แล้วแต่อ่ะก็ว่ากันนะครับ ผมมองว่ารถไฟฟ้าโทษทีเอาอีกแล้วติดคำว่ารถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันจะ นำความแตกต่าง และจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ในเรื่องของการค้าการลงทุนและการเคลื่อนย้ายแรงงาน นะครับการเคลื่อนย้ายแรงงานของ คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือพี่น้องบ้านผมนี่แหละนะครับหรือไปทั้งคนทุกๆที่ทุกๆจังหวัดทั่วโลกเพราะเราคือประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะไป set up ธุรกิจคือเส้นทางรถไฟเนี้ยมันผ่านสาย main หลักถูกไหมครับมันก็จะมากรุงเทพพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนะครับโคราชใช่ไหมฮะ ผ่านเนี่ยแหละลำตะคองมาเนี่ยเข้าสู่โคราชใช่ไหมครับ โคราชมันก็วิ่งมันก็ตามเส้นทางหลักไปเลยนะครับบ้านไผ่อ่ะจำได้แล้วขอนแก่นเข้า ขอนแก่นอุดรหนองคาย นะครับมันจะเกิดการ set up ธุรกิจขึ้นมาอีกเยอะมากนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนในการเดินทางถ้าสมมุติเราจะเข้าไปที่ กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะไปต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิไปต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ นะครับต่อไปนี้นะครับคนที่จะไปส่งลูกหลานนะครับที่จะไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิที่กรุงเทพเนี่ยแทบจะ ไม่ต้องใช้เวลาเดินทางบนถนนนานนะครับยกเว้นว่าคุณขึ้นเครื่องบินก็ short time อยู่แล้วนะครับ short time อยู่แล้วชั่วโมงเดียวนะครับอย่างขึ้นจาก101ไปที่กรุงเทพก็ชั่วโมง นะครับชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถไฟโอ้ผม ขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะครับอายกสังเกตว่า สมมติคุณอยู่ใกล้ๆขอนแก่นนะครับบ้านไผ่ นะครับโคราชแต่ว่าออกจากโคราชมามันจะมีที่ผมจำไม่ได้ขออภัย นะครับก็ไปขึ้นตรงนั้นได้ทีนี้การไปที่สุวรรณภูมิเนี่ย ขึ้นไป Airport Rail Link ได้เลยนะคุณไปลงคุณแทบจะไม่ต้องลงข้างล่างเลย นะครับความหมายก็คือว่าคุณขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปที่กรุงเทพ แล้วก็นั่งรถไฟฟ้านะครับรถลอยฟ้าเนี่ยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิมันอันนี้แค่อย่างเดียวนะครับแค่อย่างเดียวนะครับเพราะนั้นการเดินทางจากกรุงเทพไปหนองคายมันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง นะครับการเดินทางจาก หนองคายต่อเข้านครหลวงเวียงจันทร์ นะครับต่อเข้าสปป.ลาวไปที่คุนหมิงเข้าประเทศจีนนะครับ มัน flow มากนะครับมัน flow แล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่มิติเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ธุรกิจมันก็จะถูก set up ขึ้นมันจะมีเมืองใหม่ขึ้นนะครับในบริเวณสถานีรถไฟ นะครับเหมือนที่ผมบอกเนี่ยจากโคราชไปหนองคายมันจะมี1 2ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6สถานีโคราช2นะครับขอนแก่น2แล้วก็อุดรนะครับแล้วก็หนองคายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในตัวขอนแก่นนะครับสถานีหลักมันก็จะอยู่ตรง ในเมืองถูกไหมครับหรืออาจจะอยู่นอกเมืองมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับอุดร หนองคายนะครับ ธุรกิจใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นมากไม่ใช่แค่การค้าการลงทุนในประเทศไทยนะครับนักลงทุนจากต่างประเทศซึ่งจริงๆทุกวันนี้มันมีอยู่แล้วคุณไปดูแถวๆภาคอีสานในหลายๆจังหวัดในเป็นโซนที่ก็ตั้งโรงงาน นะครับมันก็มีทั้งการร่วมทุนระหว่างไทยจีนแล้วก็อีกหลายๆบริษัทที่เขามา set up นะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นการมาของรถไฟความเร็วสูงมันจะสร้างความแตกต่างมันจะสร้างบรรยากาศของการน่าลงทุนของการท่องเที่ยว นะครับถ้าคุณอยากนั่งรถไฟคุณเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนนั่งรถไฟถ่ายให้ดู2บรรยากาศข้างทางไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวนะครับฤดูแล้งฤดูฝนฤดูหนาว ในบ้านเราเนี่ยนะครับมันส่งเสริมการท่องเที่ยวในบริเวณใกล้ๆสถานีนะครับ ในเขาเรียกว่า บริเวณสถานีอาจจะใกล้ๆก็ว่ากันไปนะครับในการทำเมืองใหม่ขึ้นมานะครับมีบริษัทมา set up มีตลาดโน่นนั่นนี่มีศูนย์ค้าส่งนะครับมีการทำบ้านจัดสรรมีการทำไม่แน่อาจจะเป็นคอนโดมิเนียมนะครับในแนวของสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับในสถานีหลักของภาคอีสานทั้ง6สถานี นะครับไม่ต้องพูดถึงนครราชสีมาอยู่แล้วซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วอานิสงส์ของการมาของรถไฟความเร็วสูงมันจะส่งเสริมในบริเวณนั้นมันก็จะเกิดเมืองใหม่ขึ้นมาเกิดการพัฒนาเกิดการจ้างงานเกิดการค้าการลงทุน ถูกไหมครับเกิดการเคลื่อนย้ายของแรงงานคนก็ไม่ต้องไปเบียดเสียดแออัดกันอยู่ที่กรุงเทพนะครับ โรงงานนักลงทุนโน่นนั่นนี่ก็สามารถที่จะมา set up นะครับธุรกิจสร้างโรงงานในบริเวณใกล้ๆกับ สถานีรถไฟความเร็วสูงได้ คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ส่วนใหญ่ก็ไปทำงานอยู่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อมีการจ้างงานขึ้นคนก็จะกลับบ้านนะครับกลับมาทำงานใกล้บ้านนะครับอย่าลืมว่าหลายคนหลายท่านนั้นแน่นอนอยากกลับมาทำงานใกล้บ้านแต่ด้วยเรื่องของรายได้ต่อหัว นะครับเรื่องของค่าตอบแทนนะครับก็ทำให้เคลื่อนย้ายไปทำงานที่ส่วนกลางก็คือที่กรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภาคตะวันออกในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆถูกไหมครับ สิ่งนี้มันจะทำให้คำว่าการกระจายรายได้การกระจายความเจริญออกสู่ต่างจังหวัดแต่จะบอกว่ารถไฟความเร็วสูงมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของโซนภาคอีสานนะครับภาคเหนือก็มีนะครับไปนู่นเลยเชียงใหม่เชียงรายภาคใต้ก็มีนะครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่จะพลิกโฉมภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วผมอยากจะบอกว่าทุกวันนี้ ผมมันมีรายการ The Standard ไปจัดที่ขอนแก่นใช่ไหมครับเขาก็ไปสัมภาษณ์นะครับรู้สึกว่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าศูนย์เนี้ยถูกตั้งมาโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือมข.หรือเปล่าที่เขาไปนั่งสัมภาษณ์กันแล้วเขาไป brainstorm กันนะครับเขาไป brainstorm เขาไปคุยกัน แชร์ไอเดียกันถึงแนวทางในการพัฒนาเมืองเขาไปหาบริษัทพัฒนาเมืองของขอนแก่นเขาไปหากลุ่มเขาเรียกว่า young generation คนที่มีแนวไอเดียแนวคิดดีๆนะครับแล้วก็พิธีกรของ The Standard ก็ไปนั่งคุยไปนั่งสัมภาษณ์ผมก็ติดตามฟังนะครับเขาก็พูดถึง เสน่ห์แล้วก็พูดถึงศักยภาพพูดถึงการพัฒนาพูดถึงการพัฒนาตนเองที่ไม่ต้องพึ่งส่วนกลางนะครับขอนแก่นเนี่ยรู้สึกว่าเขาตั้งบริษัทพัฒนาขอนแก่นอะไรผมจำไม่ได้นะครับแต่ก็เคยติดตามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคอีสานนะครับมันเปลี่ยนไปทั้งวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงแขนงต่างๆหมอลำ มันเป็นเขาเรียกว่าทุกวันนี้หมอลำมันสร้างมูลค่า ในแต่ละปีเนี่ยการจ้างงานจ้างอะไรเนี่ยโอ้โหหลายหมื่นเป็นหลายพันล้านนะครับ มูลค่าในแต่ละปีนะครับเพราะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการนะครับส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการวัฒนธรรมสังคมมันเปลี่ยนการมาของรถไฟความเร็วสูงมันจะมาเสริมให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเสน่ห์มันมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นนะครับมันมีเสน่ห์มันมีการ set up มันมีการ สมองมันก็จะไหลมาถึงไอเดียในการที่จะพัฒนาเมืองของตัวเองนะครับในโซนที่มีสถานีรถไฟความเร็วสูงนี้ตั้งอยู่นะครับเกิดการจ้างงานเหมือนที่ผมบอกหลายๆคนก็จะได้กลับบ้านมาทำงานใกล้บ้านมาทำงานมาได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับมาทำงานได้มาอยู่ใกล้ลูก ใกล้ภรรยาใกล้สามีนะครับจากที่ต้องไปทำงานไกลแล้วก็ส่งตังกลับบ้านนะครับมันมีงานรองรับ ใช่ไหมครับปัจจุบันมันมีแต่รถไฟความเร็วสูงมามันต้องขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับมันจะมีการท่องเที่ยว นะครับในเมืองเขาเรียกว่าเมืองหลักเมืองรองถูกไหมครับอันไหนที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟ คุณก็เป็นเมืองหลักเมืองรองก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงเพราะฉะนั้นการมามันก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนับกันเป็นชั่วโมงไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงนะครับยิ่งถ้าคุณลงโคราชก็ชั่วโมงกว่านะครับถ้าคุณลงหนองคายก็ไม่เกิน3ชั่วโมงเนี่ยนะครับส่วนของค่าโดยสารก็ยิ่งถูกลงไปใหญ่มาถึงโคราชคุณก็เสีย ไม่สูงอันนี้ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลเดิมๆได้หรือไป search ในโซเชียลได้นะครับ มาถึงโคราชกี่บาทไปถึงหนองคายกี่บาทถ้าคุณอยากไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทร์นะครับมันมีเรื่องของ immigration นะครับตรวจคนเข้าเมืองที่อำนวยความสะดวกเขาเรียกว่า one stop service จริงๆทุกวันนี้มันมีแล้วนะครับ ทุกวันนี้มันมีแล้วแต่ว่ามันยังไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงไงมันยังไม่ใช่เทคโนโลยีมันยังไม่ใช่ new technology มันยังไม่ใช่ new high มันยังไม่ใช่สิ่งใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงแบบสร้างเอฟเฟกต์แบบมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เขาเอาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ immigration การตรวจคนเข้าเมืองเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยนะครับวิ่งเส้นเดียวเลยแล้วก็เข้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์หลังจากสู่นครหลวงเวียงจันทร์ ก่อนที่จะเข้า ก่อนที่จะออกจากสปป.ลาวไปคุนหมิงลาวตอนใต้ก็จะมีพิธีการของพิธีของ ตรวจคนเข้าเมืองให้นะครับ one stop service นะครับ one stop service เลย นี่คือความสะดวกสบายที่จะเกิดขึ้น นะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับว่าอย่างน้อยๆจนมาถึงวันนี้นะครับในรุ่นของเราของท่านหลายๆคนเนี่ยนะครับรัฐบาลเขาริเริ่มนะครับริเริ่มโปรเจกต์นี้มาแล้วนะครับแล้วเฟส2ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับมันจะเป็นการกระจายอำนาจลดเขาเรียกว่าลดความเหลื่อมล้ำแล้วมันก็จะเป็น ลดความหนาแน่นนะครับ ของคนที่จะต้องไปอยู่เฉพาะที่กรุงเทพก็จะย้ายออกมานะครับผมเชื่อว่าถ้าใครติดตามข่าวนี้นะครับก็จะเริ่มวางแผนในการใช้ชีวิตแล้วว่า รู้สึกโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในอีกประมาณ8ปี9ปีไม่เกิน10ปีนะครับ8ปี9ปีไม่เกิน10ปีนะฮะ ไม่เกิน10ปีเพราะมันใช้เฟสละประมาณ 3-4 ปีถึง5ปีอันนี้ไปดูได้ในกรอบเวลาที่เขากำหนดไว้แต่ไม่เกิน10ปีนะครับเราจะมีโอกาสได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนขอให้ทุกรัฐบาลที่มานะครับคุณสานต่อให้ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนี้รัฐบาลในอนาคตเอาให้มันจบนะครับมันจะได้ช่วยส่วนกลาง การที่คุณบ่นว่าคนมันเยอะนะครับมลพิษมันเยอะการใช้ทรัพยากรอะไรมันแย่งกันกินแย่งกันใช้นะครับมันหนาแน่นรถติดโน่นนั่นนี่นะครับสิ่งนี้จะช่วยคุณได้นะครับแล้วก็หลายๆที่ที่ทำในทุกๆภาคของประเทศไทยมันก็จะกระจายคนออกไปนะครับกระจายความเจริญออกไปสู่ภูมิภาคนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ การท่องเที่ยวการขายสินค้า OTOP การจัดแสดงเขาเรียกว่าการจัดแสดง อะไรต่างๆก็แล้วแต่ในศูนย์ประชุมการจัดแสดงการจัดคอนเสิร์ต festival โน่นนั่นนี่มันใช้เวลาในการเดินทางเร็วนะครับคุณอยากมาจัดที่โคราชคุณอยากมาจัดที่ฮอที่ขอนแก่นคุณอยากไปจัดที่อุดรจัดที่หนองคาย นะครับการเดินทางทุกอย่างมันง่ายหมดและที่สำคัญมากๆสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับหนึ่งก็คือเพิ่มช่องทางในการทางเลือกในการเดินทางให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ใช่ไหมฮะปัจจุบันนี้เรามีเครื่องบินแต่เครื่องบินก็ไม่ได้มีทุกจังหวัดมีอยู่เฉพาะจังหวัดใหญ่ๆและจังหวัดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ นะครับมันมีอยู่ไกลคนมันไม่สามารถไปอย่างนั้นได้นะฮะ รถบัสนะครับรถโดยสารประจำทางก็มีนะครับแต่อย่างที่เราเห็นนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ ความเสี่ยงในการเดินทางไกลและคนขับหลับในพักผ่อนไม่เพียงพอหรือแม้กระทั่งเรื่องของยาเสพติดก็มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ รถส่วนตัวก็ต้นทุนสูงค่าน้ำมันกว่าจะเดินทางไปถึงกรุงเทพกว่าจะไปโน่นไปนี่ก็หมดน้ำมันหลายพันไหนจะค่าอยู่ค่ากิน นะครับไหนจะค่าสึกหรอของรถโอ้เยอะแยะมากมายนะครับที่เราเพิ่มเข้ามานะครับก็เมื่อกี้เป็นรถโดยสารประจำทางใช่ไหมครับรถไฟนะมีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ผ่านเฉพาะในตัวจังหวัดอีกบางจังหวัดก็ไม่ผ่านอีกนะครับบางอำเภอก็ไม่ผ่าน นะครับแน่นอนว่ามันจะต้องผ่านเส้นจุดยุทธศาสตร์หลักๆอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้ เครื่องบินใช่ไหมครับก็มีแล้วทีนี้เพิ่มเข้ามาก็คือ รถไฟความเร็วสูงนะครับวิ่งผ่านจุดยุทธศาสตร์นะครับลาวไทยไทยเวียงจันทร์ จีนไทยเวียงจันทร์จีนไทยลาวจีนพูดผิดนะครับไทยลาวจีนจีนลาวไทยมันก็เชื่อมอยู่อย่างนี้เชื่อมไปถึงกรุงเทพเราปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธการค้าการขายการลงทุนกับจีนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะจีนเป็นตลาดใหญ่ นะครับแต่แน่นอนว่าจีนมันมีหลายรูปแบบใช่ไหมครับเราจะบอกว่าจีนเทาจีนโน้นจีนนี้แน่นอนเราก็ต้องวิเคราะห์คนที่มีหน้าที่ ในการตรวจสอบนะครับในการอนุมัติในการเดินทางเข้าประเทศในการค้าการลงทุนการส่งเสริมการลงทุนนั่นนี่คุณก็ต้องตรวจสอบให้ดีใช่ไหมครับทีนี้คุณก็ส่งเสริมว่าเฮ้ยถ้าคุณไปลงทุนที่ หนองคายที่อุดรที่ขอนแก่น แบบนี้คุณจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับเพื่อเขาเรียกว่าสร้าง เสน่ห์สร้างบรรยากาศดึงดูดการลงทุนดึงดูดการสร้างงานนะครับดึงดูดการสร้างงานการจ้างงานนะครับ เม็ดเงินก็จะ ออกมาในรูปแบบของภาษีที่เขาจ่ายให้กับ บริเวณโดยรอบในพื้นที่ในอำเภอนั้นในจังหวัดนั้นในตำบลนั้นก็นำไปพัฒนา นะครับนำไปดูแลเรื่องถนนหนทางเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างในเรื่องสวัสดิการให้กับ อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างไปดูแลลูกเล็กเด็กแดงในศูนย์พัฒนาโน่นนั่นนี่ใช่ไหมครับนำไปพัฒนาชุมชนในแต่ละที่รัฐบาลเองนะครับ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ โน้มน้าวส่งเสริมผลักดันนะครับให้มีการ set up ธุรกิจขึ้นในแต่ละที่ละที่ที่ให้มีการ set up การท่องเที่ยวขึ้นในแต่ละจังหวัดจังหวัดจังหวัดแล้วก็ส่งเสริมจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์เอาอีเวนต์ไปลงตรงนั้นตรงนี้ตรงสถานีสถานีนี้สถานีนี้สถานีนี้นะครับในทุกๆสถานีเพื่อให้มันเกิดบรรยากาศ นี่คือถามว่าผมจริงจังกับเรื่องนี้ไหมผมจริงจังมากในส่วนผมคือผมอยากให้มันจบวันนี้วันพรุ่งนี้เลยจริงๆนะครับเพราะผมอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลง อยากจะเห็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับอันนี้พูดถึงในฐานะที่เป็นคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอยากจะเห็นภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย มีรถไฟความเร็วสูงเอาพูดให้เห็นภาพนี่แหละมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่าน นะครับวิ่งผ่านแล้วก็ เฟสที่2เนี่ย ไทยทำ 100% นะครับไทยทำ 100% เนื่องจากว่าเฟสแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามีปัญหานะครับแล้วก็เกิดคำถามเรื่องการใช้วัสดุอุปกรณ์ของ China Railway นะครับแล้วก็ของอิตาเลียนไทยที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะครับ มัน แล้วเหล็กเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะใช้เหล็กของใครนะครับจะใช้เหล็กของใครเขาระบุมาตามข่าวนะครับส่วน Spec TOR ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแลกเปลี่ยนเต็มไปด้วยความฝันนะครับมันเต็มไปด้วยความฝันมันเต็มไปด้วยความดีใจนะครับมันเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความฝันเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยกำลังใจที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากจะเห็นการพลิกโฉมเพราะว่าเหมือนที่เมื่อกี้ผมพูดถึงรายการ The Standard ไปที่ขอนแก่น ผมว่า คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายคนที่เป็น Young Generation ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ล้วนแต่เป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็จะ นำเอาความสามารถนำเอาไอเดียนำเอา เขาเรียกว่า ความคิดนะครับ หลักในการพัฒนาดีๆมา brainstorm มาทำให้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับเป็นภาคที่มีเศรษฐกิจแล้วก็รายได้ ต่อหัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์วัฒนธรรม ท่องเที่ยวแบบ รักษาธรรมชาตินะครับนี่คือสิ่งที่ แน่นอน การปักหลักก็คือการอนุมัติงบประมาณมาจากส่วนกลางนะครับครม.อนุมัติมาเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับในของระยะเฟสที่2แล้วก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเดือนนี้เขาจะ TOR น่าจะแล้วเสร็จกรอบ TOR น่าจะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดประมูลนะครับก็มาดูว่าใครจะ มาดูกันว่าเขาจะแบ่งสัญญาเป็นกี่สัญญาแล้วในแต่ละสัญญามีมูลค่าเท่าไหร่และบริษัทไหนได้ไปบ้างเดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็กรอบการทำนะครับ เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆครับ รุ่นเราได้เห็นอย่างแน่นอนแล้วก็ คือเราจะได้เห็นสักทีว่ารถไฟความเร็วสูงนะครับที่จะไปถึงนครหลวงที่จะไปถึงลาวตอนใต้คุนหมิงเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะครับปัจจุบันก็สามารถไปได้แหละนะครับแต่เราก็อยากจะให้ตัวนี้มันจบนะครับผมเชื่อว่ามันคุ้มค่าอย่างแน่นอน นะครับรู้สึกว่าจะเป็นสภาพัฒน์ ใช่ไหมฮะหรือผมไม่แน่ใจนะหน่วยงานที่เขาเรียกว่าทำ feasibility นะครับ feasibility ความคุ้มค่าในการลงทุนของโครงการนี้ของโปรเจกต์นี้รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายเนี่ย ผลปรากฏการทำ feasibility ออกมาว่าคุ้มค่านะครับคุ้มค่าจากที่เราเคยได้ยินข่าวนะครับแต่ก่อนว่าอย่าทำเลยมันไม่คุ้มค่ามันขาดทุนใครจะมาดูแลใครจะมา maintenance ใครจะมารับสัมปทานในการวิ่งรถใครจะมาโน่นนั่นนี่จีปาถะมากมายเต็มไปหมดนะครับแต่นั่นคืออคติที่อยากไม่ให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วมันก็เดินหน้ามาถึงเฟสที่2ระยะที่2นะครับ รายงานนะครับทางเขาเรียกว่าทางรายงานทางสถิติก็ออกมาแล้วว่ามันคุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นเดินหน้าแล้วก็ผมหวังว่าเราจะมีเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อยๆถึงความคืบหน้า 1 2 3 4 นะครับเอาไว้ TOR เขาเปิดออกมาเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลไหนผิดก็ต้องขออภัยนะครับพิมพ์มาบอกกล่าวแก้ไขพิมพ์มาตำหนิติติงในการพูดนะครับ เรื่องของรถไฟความเร็วสูงระยะที่2โคราชหนองคายขอบคุณครับสวัสดีครับ